สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
โอ้ สุดยอดเลยอ่ะ คันนี้มีไมค์ด้วยอ่ะ รถใครรายงานตัวด่วน มาแล้วครับหนึ่งพ่วง รถใครเนาะคันนี้นี่ ร็อกกี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
โอ้ สุดยอดเลยอ่ะ คันนี้มีไมค์ด้วยอ่ะ รถใครรายงานตัวด่วน มีไมค์ด้วย สวัสดีครับผม โอ้ โคตรแรงเลยอะ เดินทางปลอดภัยครับพี่ เอามาอีกคันแล้วครับผม อ้อยลำตอนเดียว โอ้ ข้างหลังก็มีมาอีกหนึ่งพ่วงครับ เวลามาก็มาพร้อมกันเด้ เวลาบ่มีก็บ่มีเลย ถ่าจนวิน เอา พี่หลงจะแซงเหรอ โอ้ รถหลาย อ๋อ อันนี้รถใคร วิทยารังสี โอ้ หัวลากตัวนี้ หน่อย คันนี้คือคักแต่ว่า <laughs> นี่นะ รุ่นนี้รุ่นเปิดประทุนตัวนี้ เอาแซงแล้วครับนู่น โอ้ รถพ่วงแซงตอนเดียวไปเลยครับ อ้าว แล้วอีแตนก็มาบังฉากแล้วบัดนี้ โอ้ แรงมากครับ พี่หลง พี่หลง พี่หลงตาหวาน เดินทางปลอดภัยกันทุกคันนะครับผม นี่รถอะไรเอ่ย คือมาแบบจวดแท้ โอ้ รถวัวซิ่งนี่เอง เอามาอีกพ่วงแล้วครับผม พ่วงหรือตอนเดียวอ๋อตอนเดียว อ้อยรถตัดนะครับ โอ้อันนี้รถอะไรน้อนี่ ผ้าใบเปิดเทเลอร์มาเลย อ๋อน่าจะเป็นรถเปล่าครับ รถอะไรเนาะคันนี้นี่ เสียงลั่นมาแต่ไกลเลย อ่ะน่าจะเป็นรถทำถนน เห็นแวบๆมาอีกคัน นู่น วิกเตอร์500ครับ หน้ามันหล่อดีนะรุ่นนี้ โอ้รถหล่อโดนบังครับ โอ้ย เพิ่งจะได้เจอครั้งแรกครับ รถเปล่าด้วยคันนี้ สุดหล่อ หล่อจริงครับคันนี้ สุดหล่อโพนสว่าง โอ้วันนี้รถรุ่นอะไรนี่ เบนซ์เหรอ แม่นอยู่บ่แม่นเบนซ์อยู่บ่ บอกว่าเบนซ์ <laughs> นึกว่าเบนซ์ เอามาอีกคันแล้วครับผมรถอ้อย โอ้ดากบานเถอะเนาะนี่ เขาดำได้อีบ่นี่ ดากบานพึ่งๆเลยวะ มาอีกหนึ่งพ่วงแล้วครับผมพี่หลง พี่หลงส่งมอครับพี่หลงส่งมอขึ้นไหมเนี่ย อ้าวลงมาหนึ่งเกียร์ เดี๋ยวมาดูวอลโว่หน่อยครับหัวลาก ใส่อะไรมาเนาะ ซีเมนต์หรือเปล่า หล่อทรงดี